ขอพระองค์ทรงตรัสบอกมงคลอันสูงสุดนั้นด้วยเถิด พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ทรงหับคำนั้นแล้ว ทรงตรัสว่า อาเสวนาจะพาลานังปันทิตานันจะเสวนา ปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมัง การบอกคบคนผ่านทั้งหลาย การคบหาแต่เหล่าบัณฑิต การบูชาในบุคคลผู้ควรบูชา เหล่านี้เป็นมงคลอย่างสูงสุด ปฏิโรปเทสวาโส จะปุเพ จะกตปุญญาตา อัตตสัมมาปณิธิจะเอตัมมังคลมุตตมัง การอยู่ในประเทศอันสมควร การทำบุญไว้ในปางก่อน การตั้งตนไว้แล้วโดยชอบธรรม เหล่านี้เป็นมงคลอย่างสูงสุด พาหุสัจจังจะเสียปานจะวินัยโย จะสุสี ขิโต สุภาสิตาจะยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมัง
การเป็นผู้
ได้ศึกษาหลายการมีศิลปวิทยา ความเป็นผู้มีระเบียบวินัยดี การเว้าจาแต่คำที่เป็นสุภาษิต เหล่านี้เป็นมงคลอย่างสูงสุด มา ตาปิตุอุปัฏฐานังปุตตทาราสสังฆโห อนากุลาจะกัมมันตา
เอ
ตัมมังคลมุตตมัง
การบำ
ลุงเลี้ยงมารดาบิดาให้เป็นสุขการส่งเคราะห์ลูกและเมีย การทำการงานบ่ให้คงค้าง เหล่านี้เป็นมงคลอย่างสูงสุด ทานันจะธรรมจริยาจยาตกานันจะสังฆโห อนวัชชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมัง การให้ทานการประพฤติธรรมการส่งขอญาติทั้งหลาย การทำงานที่ปราศจากโทษ เหล่านี้เป็นมงคลอย่างสูงสุด อารติวิรติปาปามัชชปานาจะสัญญโม อาปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมัง การงดเว้นจากความชั่ว การบ่ดื่มน้ำเมาทั้งหลาย การบ่ประมาทในธรรมทั้งหลาย เหล่านี้เป็นมงคลอย่างสูงสุด คารวจะนิวาโตจะสันตุทีจะกตัญญุตา กาเลนะธัมมัส
สวานังเอตัมมังคารมุตตมังการมีสัมมาคารวะ ความอ่อนน้อม
ถ่อมตนมีความสันโดษมีความกตัญญู การฟังธรรมตามกาลเวลา เหล่านี้เป็นมงคลอย่างสูงสุด ขันติจะโสวจัสสตาสมนานันจะทัสสนัง กาเลนะธัมมสากัจฉาเอตัมมังคลมุตตมัง การมีความอดทน ความเป็นผู้ว่าง่ายสอนง่าย การได้พบเห็นสมณะผู้สงบ การสนทนาธรรมตามกาลเวลา เหล่านี้เป็นมงคลอย่างสูงสุดตโปจะพรหมจริยัญจะอริยสัจจานัทัสสนังนิพพานัสสัจฉิกิริยาจะเอตัมมัง
คารมุตตมัง
การมีความเพียรเครื่องเผากิเลส การประพฤติพรหมจรรย์ การเห็นอริยสัจคือความจริงอันประเสริฐทั้งหลาย การกระทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน เหล่านี้เป็นมงคลอย่างสูงสุด พุทธัสสะโลกธรรมเมหิจิตตังญาสนกรรมปฏิ อโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมัง.